สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำโปรแกรม REM นะคะค่ะสำหรับโปรแกรม REM นะคะจะเป็นโปรแกรมการหาค่าความสูงค่ะค่ะโดยตัวนี้นะคะจะเป็นกล้อง Total Station ค่ะค่ะจะเป็นยี่ห้อ Nikon นะคะรุ่น ดี ที เอ็ม สี่ห้าสอง ซี ค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม REM กันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม REM กันนะคะค่ะอันดับแรกค่ะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ปุ่มหมายเลขสี่นะคะ พี อาร์ จี นะคะจะเป็นปุ่มโปรแกรมค่ะ ค่ะกดเข้ามาในหน้านี้นะคะให้เรานะคะทำการกดไปที่หมายเลขห้านะคะโปรแกรม REM ค่ะ โดยวันนี้นะคะจะมาแนะนำการหาค่าความสูงนะคะของเพดานภายในร้านค่ะค่ะเราจะมาแนะนำการใส่ค่าความสูงของตัวเป้านะคะและการไม่ใส่ค่าความสูงของตัวเป้าค่ะ ค่ะสำหรับเข้ามาในหน้านี้นะคะ เอช ที ตัวนี้นะคะเขาจะให้เรานะคะทำการใส่ค่าความสูงของตัวเป้าปริซึมนะคะ ค่ะโดยความสูงของตัวเป้าปริซึมนะคะเราจะใส่ที่ หนึ่งจุดสี่ เมตรค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกด enter ค่ะ ค่ะจากนั้นค่ะให้เรานะคะทำการเล็งตัวกล้องนะคะไปยังตัวเป้าปริซึมนะคะค่ะแล้วทำการกดที่ เอ็ม เอส อาร์ หนึ่ง ค่ะ ให้เรานะคะทำการสังเกตดูนะคะที่ค่า วี เอช นะคะจะเป็นค่าความสูงนะคะของตัวเป้าปริซึมค่ะค่ะโดยที่เขานะคะจะเริ่มวัดค่าความสูงนะคะจากตัวของเป้าปริซึมค่ะ ค่ะจากนั้นค่ะให้เรานะคะทำการกระดกเลนส์กล้องนะคะขึ้นไปยันเพดานภายในร้านนะคะ ค่ะสำหรับค่าความสูงของเพดานภายในร้านของเรานะคะจะอยู่ที่สามเมตรห้าสิบสองเซนสามมิลค่ะค่ะต่อมานะคะเราจะมาแนะนำการไม่ใส่ค่าความสูงของตัวเป้านะคะ เข้ามาในหน้านี้นะคะ เอช ที นะคะให้เรานะคะทำการใส่ค่าความสูงของตัวเป้านะคะเป็นศูนย์เมตรค่ะ ค่ะจากนั้นทำการกด enter นะคะ ค่ะแล้วให้เรานะคะทำการเล็งตัวกล้องนะคะไปยันตัวของเป้าปริซึมค่ะ เมื่อเราทำการเล็งกล้องนะคะไปยันตัวของเป้าปริซึมแล้วนะคะให้เรานะคะทำการกด เอ็ม เอส อาร์ หนึ่ง ค่ะ ให้เรานะคะทำการสังเกตดูที่ วี เอช ตัวนี้นะคะเขาจะเริ่มทำการวัดค่าความสูงนะคะอยู่ที่ศูนย์เมตรนะคะค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกระดกเลนส์กล้องนะคะขึ้นไปยันเพดานภายในร้านนะคะ ค่ะนี้นะคะตัวกล้องนะคะเขาก็จะคำนวณค่าความสูงของเพดานภายในร้านออกมาให้เรานะคะค่ะจะอยู่ที่สองเมตรแปดสิบแปดเซนหนึ่งมิลค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานโปรแกรม REM เบื้องต้นค่ะ ค่ะสำหรับกล้อง Total Station Nikon DTM สี่ห้าสอง ซี ตัวนี้นะคะ ค่ะราคาค่ะอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน บาทค่ะ ค่ะสินค้าของเราค่ะรับประกันอยู่ที่ หก เดือนค่ะ และมี calibrate ให้ฟรี หนึ่ง ครั้งใน หก เดือนนะคะ ค่ะถ้าหากลูกค้าท่านใดค่ะสนใจค่ะ สามารถแวะเข้ามาเลือกรับชมสินค้าก่อนได้ค่ะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองนะคะ ค่ะร้านค่ะตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทอยู่ติดกับโรงแรมคามิโอแกนค่ะ ค่ะหรือว่าลูกค้านะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ ค่ะและสามารถ add ไลน์นะคะ เพื่อสั่งซื้อสินค้าได้ค่ะ ที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ